สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สมีบอลเด็ด1คู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำไปในบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับนี่ครับ กระชับมิตรทีมชาติ คู่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับอันดับ 14 นะครับพบกับกรีกอันดับ 48 ครับคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 ครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์สที่แนะนำคู่นี้นะครับ นี่ครับ บิ๊กจอร์สจะแนะนำอยู่ใน สกอร์นะครับเล่นสกอร์สูงนะครับนี่ครับสกอร์สูงครึ่งแรกของเขา นี่ครับ10 นัดหลังสุดนะครับมีทั้งหมด 9 เกมครับมีแค่เกมเดียวเท่านั้นที่เสมอ 0-0 นะครับแล้วเรามาดูทีม เยือนนะครับ อย่างกรีกนะครับ สูงครึ่งแรกของเขามีทั้งหมด 7 เกมนะครับมีแค่ 3 เกมเท่านั้นที่ไม่มีสกอร์นะครับ ฟันธงครับ บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคาครึ่งควบลูกนะครับโอกาสมีสกอร์เป็นไปได้สูงนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นมี 2 เว็บนะครับ นี่ครับยูฟ่าโมฟัน1เว็บแล้วครับเพราะอะไรครับเพราะมีราคาน้ำที่มากกว่าเว็บอื่นๆนะครับ และส่วนอีกเว็บหนึ่งนี่ครับ AMB นะครับ เว็บนี้มี เกมให้เลือกกว่า 1,000 เกมนะครับ AMB นะครับ มีมากที่สุดนะครับ 2 เว็บนี้ฝากถอนชัวร์ 100% นะครับ และ 2 เว็บนี้มีโปรครับนี่ครับโปรฝากแรก150คือมีเพิ่มอีก50 บาทฟรีๆนะครับแล้วก็มีโปรคืนยอดเสีย 5% นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ Big j o s นะครับนี่ครับกลุ่ม VIP ของ Big j o s ไม่ว่าจะเป็นหวยก็มีนะครับแล้วก็บอลสด บาคาร่ามีทุกอย่างครับเห็นไหมครับบังมีนมาตั้งแต่ 7:50 เลยครับให้บอลสด เข้ากลุ่มฟรีนะครับถ้าสนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ Big j o s นะครับแอดไลน์หา Big j o s ได้เลยครับไลน์ Big j o s ก็ JOSS_88 นะครับไลน์ส่วนตัว Big j o s เข้ากลุ่มฟรีครับแอดไลน์หา Big j o s ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Big j o s ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big j o s ด้วยนะครับ สวัสดีครับ